สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสันบ่าวลาวเนาะ ซึ่งว่ามื้อนี้พวกเราจะพาทุกคนไปเฮ็ดหยังอ้ายน้ำ
คล้องกะปอม
แม่นแล้วเนาะ มื้อนี้พวกเราจะพาทุกคนไปคล้องกะปอมนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่เนาะ อาวุธของพวกเราที่กำลังจะไปคล้องกะปอม ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะทุกคนว่าจะได้หรือบ่ได้เนาะ จะเป็นแนวใดเนาะ ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยเนาะทุกคนเนาะ ไป ไปกันเลย ไป คล้องกะปอม อันนี้ก็จะแม่นบรรยากาศไฮ่นาเนาะทุกคน สวยงามหลาย ข้าวก็กำลังจะเป็นเขียวเนาะ บ่าวอ้ายน้ำกำลังเข้าไปคล้องเนาะทุกคน โตแรกแหกหมานได้มาแล้วเนาะทุกคนเนาะ
เอาทุกคน
โตทำอิดเนาะ โตทำอิดเนาะ โตแรกแหกหมานซั่นทุกคน จังหวะนี้ กำลังมาลุ้นนำกันว่าสิได้โตที่ 2 หรือบ่เนาะ พุ้นอยู่ทางหน้าพุ้นเนาะทุกคน บ่าวอ้ายน้ำเซียนคล้องกะปอม บ่าวน้ำเนาะ เซียนคล้องกะปอมเนาะทุกคน สิได้หรือบ่จังหวะนี้ สิได้หรือบ่ ลุ้นนำกันทุกคน ลงลุ่มซะเนาะ เนาะทุกคน จังหวะนี้ มาลุ้นนำกันเนาะ ได้อีกแล้วเนาะทุกคนเนาะ จบลงไปอีกแล้วโตนี้ จบลงไปอีกแล้วเนาะ มาแล้วเนาะทุกคน จังหวะนี้ โตที่ 3 เนาะทุกคนเนาะ เป็นจังใดความรู้สึกได้โตนี้ บ่าวน้ำ
ยากหลายลุง
ลุ้นนำกันต่อทุกคนว่าสิได้หรือบ่เนาะ หลังจากที่ได้ตัวที่ 3 มาแล้ว เฮามาเบิ่งนำกันว่าจะได้อีกหรือบ่ตัวนี้ เอาเนาะทุกคน มาลุ้นนำกันอีกว่าสิได้หรือบ่ได้จังหวะนี้ทุกคน
สิได้หรือบ่เนาะเด้ทุกคน มาลุ้นนำกัน เพิ่นว่าเรียบร้อยเนาะเพิ่นว่า โตที่ 4 มาแล้ว
เบิ่งแค่เอาตีน เอาเนาะทุกคน หลังจากนี้พวกเฮาก็จะเอาไปใส่ยางกันไว้เนาะ ไปติดตามโตต่อไปกันเลยเนาะทุกคน เอาเนาะทุกคนเนาะ จังหวะนี้นักล่าสังหารโหดกำลังจะมาลุ้นนำกันโตต่อไปว่าจะได้หรือบ่ได้เนาะจังหวะนี้ เอาแล้วเนาะทุกคน มาลุ้นนำกันเนาะจังหวะนี้ จะได้หรือบ่ทุกคน จะได้หรือบ่ได้เนาะ ลุ้นกันต่อไปทุกคน เชือกบ่เข้า เชือกยังบ่เข้าคอเทื่อทุกคน จังหวะนี้
ข้ามไปฝั่งนั้นบ่
ลุ้นกันต่อไปว่าซั่น เดี๋ยวมันเงยคอขึ้นมาแล้วเด้ พี้ มาบ่ มาอยู่หม่องอ้ายพี้ เออ เห็นบ่ บ่วงอันยากก่อนแล้วนะ บ่เข้าเทื่อ
เข้าคอแล้ว เรียบร้อยเนาะ โอ้
เงี่ยงมา เงี่ยงมาพี้
บ่มีเหลือ เรียบร้อยนะโตนี้เนาะ
บ่พลาดเนาะทุกคน จังหวะนี้โตนี้เนาะ เอ้า
ใส่กระตุกกะลี
ต่อไปเลยจังหวะนี้ มือกล้องบ่มีเนาะก็เลยได้คล้องคนเดียวมื้อนี้ มาสองคนแต่ได้คล้องคนเดียว
จังหวะนี้สิได้หรือบ่เนาะ
จังหวะนี้เห็นอีกแล้วเนาะทุกคน มาลุ้นนำกันอีกจังหวะนี้ บ่าวไอ้น้ำจัดการทุกคนสิได้หรือบ่ มาเบิ่งมาติดตามมารับชมกันเลยทุกคน มันลงรูปเนาะทุกคนเนาะ ลุ้นกันต่อไปจังหวะนี้
เอาเบิ่งนำกันทุกคน
ลุ้นทุกคน น้ำมากันนี่นะน้ำลงรูปแล้ว พลาดไปแล้วทุกคนตัวนี้บ่ได้เนาะไปต่อไปเลยทุกคน ไปเจอได้เนาะตัวกี้นี่คือว่าบ่ได้เนาะ
ผิดพลาดเนาะมันแห่ ตรงที่นี่มันแห่โพดเนาะเลยเอาบ่ได้ซ้ำ
ไปต่อไปเลยทุกคน บรรยากาศเนาะก็ถือว่า คลองเลาะตามหัว ตามให้นาเนาะทุกคน นี่เนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศให้นาบ่แม่นนาดอกเนาะนี่นาเขาเจ้าเนาะงามหลายเนาะเข้ากันเลย
เดี๋ยวทุกคนเบิ่ง
มาทุกคนมาลุ้นกันอีกทุกคนว่าจะได้หรือบ่ได้เนาะจังหวะนี้ ลุ้นนำกันเบ้าไอ้น้ำ จัดไปอีกแล้วพี่น้อง สิได้หรือบ่ได้เนาะจังหวะนี้ มาอีกแล้วเนาะทุกคน
เลยทุกคน มาอีกแล้วเนาะ ตัวใหญ่ๆเลย
ไปเอาไปเข้าห้องกันเลยทุกคน นี่เนาะทุกคนเนาะกะปอม หาได้ตามฮั้วเนาะทุกคนเนาะ บ่าวไอ้น้ำ มือสังหารโหดนักล่า
ไดโนเสาร์
ล่าได้อันนี้ตัวอย่างนี้ตัวอย่างนี้
ได โนเสาร์
แม่นซะบ่
<laughs> บ่แม่นละ
<laughs> เพิ่นเป็นหยังเนาะจังหวะนี้เพิ่นเมายาบ่เนาะทุกคนเนาะ <laughs> บ่าวไอ้น้ำทุกคน
เว้าผิด เว้าผิดๆถูกๆเนาะเพิ่นว่า
เมื่อคืนนี้เพิ่นนอนน้อยว่าซั่น
เอาเข้าไว้เลยเนาะไปติดตามผลงานต่อไปเลย
จะพาทุกคนไปอันกำนั้นเนาะเราไปตามกำนั้นเด้ตัวนั้นแดงๆกันเด้เด้เห็นบ่หัวมันเห็นอีกตัวหนึงแล้วเนาะทุกคน ตอนนี้กำลังสิมาคล้องมันเนาะ จะได้หรือบ่ตัวนี้มาลุ้นนำกันอีกทุกคน ลุ้นซอยกันนั่นทุกคนเนาะ ตอนนี้มันย่างลงลุ่มนั้นทุกคน มันคลานลงลุ่มแล้ว มันโดดหนีซ้ำอ้อบ่ได้ซ้ำเนาะตัวนี้เนาะ ไปตัวต่อไปเลยทุกคน ไปต่อไปเลยทุกคน
ไปเด้อทุกคน ติดตามตอนต่อไปว่าสิได้อีกบ่เนาะ ตอนนี้กำลังย่างตามแผนพี่น้องอยู่ เจออีกบ่ ตามหัวก็บ่หลายตัวเนาะ
ไปเนาะทุกคนเนาะ เดินทางกันต่อไป ตอนนี้เราก็กำลังจะข้ามขัวน้อยเนาะทุกคนเนาะแม่น <laughs> ขัวอีหยังอันนี้
<laughs> จักก็บ่ฮู้คือกันเนาะ ขัวข้ามน้ำของ
<laughs>
น้ำของแม่น้ำของ
น้ำคลองที่ว่าเนาะน้ำคลองเนาะทุกคนเนาะ
บ่ผิด
มันจะตกน้ำเลยทุกคน
เอามาเบิ่งเนาะว่าสิได้หรือบ่
เอามาลุ้นนำกันนี้ทุกคน ว่าจะได้หรือบ่ได้เนาะ อ๋อ แล่นไวขนาดนั้นโตนี้ ซ่างมันเนาะทุกคนเนาะ ลุ้นต่อนำกันเลยทุกคน เป็นจั่งใด เห็นแล้ววะ
เห็นแล้ว เห็นแล้ว แปงบ่วงให้เพิ่นก่อน
อ๋อ เพิ่นงอยอยู่เนาะทุกคน ลุ้นนำกันทุกคน ได้แล้ว ได้อีกแล้วเนาะทุกคนเนาะ โตนี้บ่พลาดเนาะ บ่าวลาว บ่าวน้ำ บ่าวลาว เฮ็ดจังหวะนี้สังหารโหดหลาย เนื่องจากว่าสองโตที่ผ่านมานั้นเพิ่นพลาดเนาะ
เว้าในนุสอย <laughs> เอา ตอนนี้เฮาก็ใส่ข้องกันไว้เลยเนาะ ไปติดตามตอนต่อไปเลย
ไปเนาะทุกคน ไปเบิ่งนำกันอีกเนาะว่าจะได้หรือบ่ พุ้นเนาะทุกคนเนาะ ลุ้นนำกันอีกเทื่อนึง บ่าวน้ำสิประสบผลสำเร็จหรือบ่ โอ้ แล่นไวเนาะทุกคน โตนี้ ยังหนีอยู่เนาะ พลาดอีกแล้วเนาะทุกคน โตนี้เนาะ เพิ่นพลาดเส้นโตนี้
แห่โหดเนาะ โตนี้เนาะ
ไปเบิ่งโตต่อไปเลยทุกคน
เรียบร้อยเนาะทุกคน
นี่เนาะ ไปเอาเข้าตุกกันเลย ไปเบิ่งกันต่อไปเลยทุกคน
นี่ก็จัดไปสองโตซ้อนเนาะ อันนี้โตที่ 3 มันสิได้หรือบ่ เรียบร้อยเนาะทุกคน มันจะมาใกล้แล้วเนาะ มันสิโดดคาบคอ เอาไว้ย่าง เรียบร้อยเนาะ
เอาเนาะ สบายดีอีกครั้งหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็จะได้จบคลิปเพียงเท่านี้เนาะ เนื่องจากว่าพากันไปคล้องมาเนาะ ก็ได้หลายโตเติบทุกคน ได้พอก้อยแล้วเนาะ มื้อนี้มานำกันสองคนเนาะ ว่าจะคล้องสองคนเลย แต่ก็บ่มีไผเป็นมือกล้องให้เนาะ ก็เลยบ่าวน้ำเป็นผู้สังหารเนาะมื้อนี้ เป็นจั่งใดความรู้สึกหลังจากไปคล้องแล้ว
รู้สึกก็ว่าเนาะ พอได้เมือกิน ก็ได้หลายเติบอยู่เนาะ
ถือว่าเพิ่นหมานเนาะ บ่าวไอ้น้ำเนาะ บ่าวน้ำเนาะ เพิ่นหมานหลาย เพิ่นคล้องมื้อนี้ ก็ได้ก็ถือว่าพลาดไปหลายโตเติบเนาะทุกคน พลาดไปประมาณ <laughs> 10 โต ได้ก็ประมาณ 10 ปลายโตเนาะทุกคนเนาะ ส่วนว่าคลิปต่อไปเฮาก็จะมาเฮ็ดก้อยให้ทุกคนเบิ่งเนาะ ถ้าติดตามคลิปต่อไปเลยเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้ หากผู้ใดมักเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องของพวกเฮาเนาะ ส่วนว่าคลิปต่อไปพวกเฮาจะเฮ็ดหยังมาให้เบิ่งนั้น ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ ขอขอบใจ เนาะทุกคน ตอนนี้ก็ได้พากันกลับแล้วเนาะ เนื่องจากว่าหลังจากที่พวกเฮาได้คล้องกะปอมแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เจอกันในคลิปต่อไปเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอขอบใจนะทุกคน